ขุด ตะกี้นะเนาะ ม่วน กบไง บ่ แม่นความเจ้าอยู่ โซ่นั่นแหละ กะป่นกะปูกะแซ่บ
เออ แซ่บ ขั่วได้กิน
เออ แซ่บนั่นแหละ <laughs> ตาได้กะเกี่ยว เกี่ยวเข้าหากัน ผู้นี้กะต้านแท้ อุ้ย มันก็ต้าน ทางนี้ก็ได้เต็มตาเต็มถุงพายเมือละ เต็มตาเต็มถุงพายแล้ว อิหยังก่อน กบ กบ กบบ่หั่น
โอ้ ปูหนีบมัน
จะเป็นหยังจุปูจุปุย
เอาหนีบมือกูบ่ถือ
โอ้ เจ้าบ่ถือ ถ้าถือสิบ่ได้บ่
บ่ กูทำมา บ่ได้ บ่ได้ กูก็ถือไปซื่อๆ กูว่า
โอ้ย โอ้ ทางลุ่มมันสิล่มแน่เนาะ
เออ เออ ล่มอยู่ทางลุ่ม
เจ้าพ่อเจ้าต้านได้ เลิกอยู่บ่ล่ะนี่
เลิกต้องกลัวน่ะ เห็นบ่
โอ้ย ใครเนี่ยแต่มัน เออ ฮูมันหลายอยู่ตัวนี้ แต่ฮอดปีสิล่มกว่านี้
เออ บ่ อยู่บ่ปีนก็สิแล้วเด้อเว้ย
บ่ พอดีว่าอยู่ฮ่มอยู่ก็บ่หนาวดอก เฮาขุดพอดีมันอุ่นพอดี
โอ้ย กูก็เอาดอกไม้มาให้นางปังไปส่งเพิ่นเด้อ ไปส่ง ก็เลยไปส่งมาหน้า ของก็เลยมานี่
ตก